วันนี้เรามาเปิดร้านผัดไทยที่ย่านเยาวราชกันนะครับ มาดูกัน เฮ้ย เราเปิดทั้งเช้าและเย็น ใครว่างก็มาอุดหนุนได้นะจ๊ะ ผัดไทยกุ้งสดได้เลยใส่ทุกอย่างเลยจ้ะ ใส่ทุกอย่าง ได้เลยค่ะเกี๊ยวสองเกี๊ยวสอง แล้วก็ท่าน CEO มาซื้อเพิ่มเหรอจ๊ะ ซื้อไปฝาก อ๋อ ซื้อไปฝากน้องที่ทำงานอู้คนดีเกิน มาจ้าเดี๋ยวรีบทำให้เลย เอากุ้งสดนะละเป็นเอาเกี๊ยวอีกใช่ไหม เกี๊ยวได้ ป่ะเรียบซอรอแป๊บหนึ่งขอทำให้พ่อหนุ่มคนนี้ก่อนเขาจานเดียว วุ้นเส้นนะจ๊ะ ใส่ทุกอย่าง ได้เลย อุ้ยคนสวยหวัดดีจ้า คนสวยรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอทำให้ซอก่อน ปึ๊บปึ๊บวุ้นเส้น ใส่ถั่วงอกไหมซอ โอเค หอยทอดล่ะ ใส่ทุกอย่าง ใส่ทุกอย่าง เหมือนเดิม เรียบร้อยจ้ะซออ่ะคนสวยอะไรจ้ะหอยทอดหมื่นคิวถัดไปพี่หมื่น ได้ เอาห่อไข่เลยนะ เจ๊รอแป๊บขอทำให้ซอก่อน ซอเอาผัดไทยกุ้งสด กุ้งที่นี่อร่อยใช่ไหมล่ะ แล้วก็เอาเป็นทำผิด อ่ะเดี๋ยวทำกุ้งสดต่อแบบหนึ่งอุ้ยทำผิดอีกแล้วอุ้ยห่อไข่ไปเลย โอเค พอดีเลยได้เจของเจ๊พอดีเจ๊เอาไปเลย เดี๋ยวขอทำให้ซอแป๊บ อุ้ยทำกดผิดอีกแล้ว ใส่กุ้งสดไปก่อน ทำให้คนนี้ก่อน อ่ะซอของซอมาแล้ว พอดีฉันมึนงง อุ้ยทำผิดอีกแล้ว <laughs> ซอบอกกูได้กี่โมงเอ่ยทำผิดตลอด ใจเย็นใจเย็นซออย่าเพิ่งโวยวายอย่าเพิ่งกดกันอย่าเพิ่งกดกันฉันรีบสุดๆละทุกอย่างไม่โอเค เรียบร้อยจ้ะ วันนี้ปิดกิจการจบแล้วขายได้เงินเยอะมากไม่ไหวมาก ขอบคุณลิซ่า ที่มาทำให้เยาวราชคึกคืนเลิศ